หน่วยที่ หก ระบบฉีดเชื้อเพลิงแบบอิเล็กทรอนิกส์ในรถจักรยานยนต์ หลักการทำงานเบื้องต้นของระบบฉีดเชื้อเพลิงแบบอิเล็กทรอนิกส์ในรถจักรยานยนต์ การทำงานของระบบควบคุมการจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยอิเล็กทรอนิกส์แบบดีเจทรอนิกส์มีองค์ประกอบที่สำคัญ สาม ส่วน ได้แก่ หน่วยตรวจสอบ หน่วยควบคุม และอุปกรณ์ทำงาน ส่วนประกอบและหน้าที่ของอุปกรณ์ในระบบฉีดเชื้อเพลิงแบบอิเล็กทรอนิกส์ เป็นระบบที่มีการควบคุมปริมาณการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยอิเล็กทรอนิกส์ โดยประมวลผลจากการวัดความดันของอากาศภายในท่อไอดี เพื่อหาปริมาณอากาศที่เข้าไปในกระบอกสูบด้วยการวัดความดันภายในท่อไอดี การวัดอุณหภูมิอากาศ และการวัดอุณหภูมิน้ำหล่อเย็น แล้วเปลี่ยนเป็นสัญญาณไฟฟ้า ส่งไปยังกล่องควบคุมการทำงานของเครื่องยนต์ เพื่อกำหนดระยะเวลาในการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงของหัวฉีดให้มีความเหมาะสมกับปริมาณอากาศที่เข้าไปในกระบอกสูบ ทำให้การเผาไหม้สมบูรณ์ โดยมีส่วนประกอบหลักที่สำคัญ ดังนี้ หนึ่ง ตัวตรวจจับสัญญาณ เป็นอุปกรณ์ที่จัดอยู่ในส่วนของหน่วยตรวจสอบ ทำหน้าที่ในการตรวจจับความเปลี่ยนแปลงตามสภาวะการทำงานในช่วงต่างๆของเครื่องยนต์ พร้อมกับส่งข้อมูลไปยังกล่องควบคุมการทำงานของเครื่องยนต์ แล้วนำข้อมูลทั้งหมดไปทำการประมวลผล เพื่อกำหนดปริมาณการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิง และจังหวะในการจุดระเบิดที่เหมาะสม ซึ่งตัวตรวจจับสัญญาณเหล่านี้มีความสำคัญต่อระบบฉีดเชื้อเพลิงแบบอิเล็กทรอนิกส์เป็นอย่างยิ่ง ตัวตรวจจับสัญญาณที่สำคัญ หก ตัว ประกอบด้วย หนึ่งจุดหนึ่ง ตัวตรวจจับความดันในท่อไอดี ทำหน้าที่ตรวจจับความดันภายในท่อไอดี และเปลี่ยนเป็นสัญญาณทางไฟฟ้า ส่งข้อมูลไปยังกล่องควบคุมการทำงานของเครื่องยนต์ เพื่อทำหน้าที่ประมวลผลหาปริมาณของอากาศ ตัวตรวจจับความดันในท่อไอดี เป็นความต้านทานที่เปลี่ยนแปลงค่าได้แบบสารกึ่งตัวนำ ถูกติดตั้งอยู่ด้านหลังของลิ้นปีกผีเสื้อ เพื่อตรวจจับความดันของอากาศก่อนเข้าเครื่องยนต์ และเปลี่ยนความดันอากาศเป็นสัญญาณทางไฟฟ้า ส่งไปยังกล่องควบคุมการทำงานของเครื่องยนต์ เพื่อประมวลผล หาปริมาณอากาศ และรอสัญญาณความเร็วรอบของเครื่องยนต์ ซึ่งเป็นข้อมูลในการสั่งจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงขั้นพื้นฐาน ให้เหมาะสมกับความต้องการของเครื่องยนต์ในสภาวะการทำงานในช่วงนั้นๆ ถ้าตัวตรวจจับความดันในท่อไอดีส่งสัญญาณไปยังกล่องควบคุมการทำงานของเครื่องยนต์ และประมวลผล พบว่าความดันในท่อไอดีสูง แสดงว่าในขณะนั้นมีปริมาณของอากาศมาก แรงเคลื่อนไฟฟ้าจากกล่องควบคุมการทำงานของเครื่องยนต์จะเพิ่มขึ้น และสั่งจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงในปริมาณเพิ่มขึ้น ตามไปด้วยในทางกลับกัน ถ้าความดันในท่อไอดีต่ำ แสดงว่าในขณะนั้นมีปริมาณอากาศน้อย กล่องควบคุมการทำงานของเครื่องยนต์จะสั่งจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงลดน้อยลงเช่นกัน หนึ่งจุดสอง ตัวตรวจจับอุณหภูมิอากาศ ตัวตรวจจับอุณหภูมิอากาศที่ใช้เป็นแบบเทอร์มิสเตอร์ สามารถตรวจจับการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิอากาศได้อย่างละเอียด ติดตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าของลิ้นปี่ผีเสื้อ เพื่อตรวจสอบอุณหภูมิของอากาศที่ถูกบรรจุเข้าสู่ห้องกระบอกสูบ หนึ่งจุดสาม ตัวตรวจจับตำแหน่งลิ้นเร่ง ทำหน้าที่ตรวจจับตำแหน่งการเปิดปิดของลิ้นเร่ง แล้วเปลี่ยนเป็นสัญญาณทางไฟฟ้า ส่งข้อมูลไปยังกล่องควบคุมการทำงานของเครื่องยนต์ เพื่อประมวลผลในการหาปริมาณการจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงที่เหมาะสมกับความต้องการของเครื่องยนต์ในขณะนั้น และส่งข้อมูลสั่งตัดการจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงขณะผ่อนคันเร่ง โดยเปรียบเทียบกับสัญญาณของตัวตรวจจับ ความเร็วรอบของเครื่องยนต์ และสัญญาณตัวตรวจจับตำแหน่งลิ้นเร่ง หนึ่งจุดสี่ ตัวตรวจจับอุณหภูมิน้ำหล่อเย็น ทำหน้าที่ตรวจจับอุณหภูมิน้ำหล่อเย็น แล้วเปลี่ยนเป็นสัญญาณทางไฟฟ้า ส่งเข้ากล่องควบคุมการทำงานของเครื่องยนต์ เพื่อเพิ่มหรือลดปริมาณการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิง ให้เหมาะสมกับอุณหภูมิของเครื่องยนต์ ติดตั้งอยู่ที่ฝาสูบด้านซ้ายบริเวณช่องทางน้ำ ภายในประกอบด้วยความต้านทานที่เปลี่ยนแปลงตามอุณหภูมิแบบมีค่าสัมประสิทธิ์เป็นลบ จากคุณสมบัติดังกล่าวจะถูกนำไปใช้ในการเปลี่ยนแปลงแรงดันไฟฟ้าที่ส่งเข้ากล่องควบคุมการทำงานของเครื่องยนต์ เพื่อใช้เป็นข้อมูลประมวลหาปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงที่เหมาะสมกับอุณหภูมิของเครื่องยนต์ในขณะนั้น หนึ่งจุดห้า ตัวตรวจจับความเร็วรอบเครื่องยนต์ ทำหน้าที่ตรวจจับความเร็วรอบของเครื่องยนต์ และเปลี่ยนเป็นสัญญาณทางไฟฟ้า ส่งไปยังกล่องควบคุมการทำงานของเครื่องยนต์ เพื่อใช้เป็นข้อมูลพื้นฐานในการประมวลผลหาอัตราการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิง และกำหนดจังหวะจุดระเบิดให้เหมาะสมกับการทำงานของเครื่องยนต์ รวมถึงส่งสัญญาณความเปลี่ยนแปลงของตำแหน่งเพลาข้อเหวี่ยงไปพร้อมกันด้วย เพื่อเปรียบเทียบตำแหน่งในแต่ละจุดว่ามีการเปลี่ยนแปลงเพียงใด กล่องควบคุมการทำงานของเครื่องยนต์ก็จะทำการประมวลผลหาอัตราการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงให้เหมาะสมและทันต่อสภาวะการทำงานของเครื่องยนต์ และ หนึ่งจุดหก ตัวตรวจจับออกซิเจน ทำหน้าที่ตรวจจับออกซิเจนในไอเสียของเครื่องยนต์ ภายหลังจากการเผาไหม้แล้ว เปลี่ยนเป็นสัญญาณทางไฟฟ้า ส่งไปยังกล่องควบคุมการทำงานของเครื่องยนต์ เพื่อประมวลผลในการสั่งเพิ่มหรือลดอัตราการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิง ให้เหมาะสมกับสภาวะการทำงานของเครื่องยนต์ ติดตั้งอยู่กับฝาสูบบริเวณปากท่อไอเสียด้านขวา ภายในประกอบด้วยแผ่นเซอร์โคเนีย ที่ฉาบด้วยแพลทินัม ซึ่งมีลักษณะเป็นรูรอบๆ เพื่อตรวจจับก๊าซไอเสียที่เกิดจากการเผาไหม้ในขณะนั้น ว่าเครื่องยนต์มีการเผาไหม้สมบูรณ์เพียงใด ถ้าเครื่องยนต์เผาไหม้ไม่สมบูรณ์ ตัวตรวจจับออกซิเจนจะไม่สามารถตรวจจับออกซิเจนในก๊าซไอเสียได้ กล่องควบคุมการทำงานของเครื่องยนต์ก็จะสั่งลดอัตราการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงให้น้อยลง จนกว่าจะตรวจจับปริมาณออกซิเจนในก๊าซไอเสียได้ และในทางกลับกัน ถ้าตรวจพบว่ามีปริมาณออกซิเจนในก๊าซไอเสียมาก กล่องควบคุมการทำงานของเครื่องยนต์จะสั่งเพิ่มอัตราการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงให้สัมพันธ์กับการทำงานของเครื่องยนต์ ข้อควรระวัง ห้ามใช้น้ำมันเครื่องจาระบี น้ำ หรือสารละลายอื่นๆ ใส่ไปในรูอากาศ หรือปลั๊กตัวตรวจจับออกซิเจน สอง ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง เป็นอุปกรณ์ที่จัดอยู่ในส่วนของอุปกรณ์ทำงาน ทำหน้าที่ในการสร้างแรงดันน้ำมันเชื้อเพลิงภายในระบบฉีดเชื้อเพลิง โดยปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงจะทำการสร้างแรงดันจากถังน้ำมัน ส่งต่อไปยังหัวฉีดน้ำมัน เพียงพอต่อความต้องการของเครื่องยนต์ สาม หัวฉีด ทำหน้าที่ฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงให้เป็นฝอยละออง เพื่อผสมกับอากาศบริเวณท่อไอดี ก่อนผ่านลิ้นไอดีเข้าสู่ห้องกระบอกสูบ หัวฉีดที่ใช้เป็นแบบไฟฟ้า บังคับการเปิดของหัวฉีด โดยใช้โซลินอยด์สร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้า เพื่อยกเข็มหัวฉีดขึ้น และปิดโดยใช้แรงดันสปริง หลักการทำงาน น้ำมันเชื้อเพลิงจากถังจะถูกสร้างแรงดันให้สูงขึ้นด้วยปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง ควบคุมแรงดันโดยตัวควบคุมแรงดันแล้วส่งผ่านไปยังหัวฉีด โดยผ่านตะแกรงกรองที่อยู่ด้านบน ลงไปยังเข็มหัวฉีดที่ปลายด้านล่างของหัวฉีด ซึ่งในขณะที่หัวฉีดยังไม่ทำงาน เข็มหัวฉีดจะถูกสปริงดันให้แนบสนิทอยู่กับบ่าของเข็มหัวฉีด จังหวะนี้จะไม่มีการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิง กล่องควบคุมการทำงานของเครื่องยนต์จะสั่งให้หัวฉีดทำงานโดยต่อวงจรไฟฟ้าที่มาจากหัวฉีดลงกราว จะทำให้โซลินอยด์เกิดสนามแม่เหล็กดูดพลังเยอะที่อยู่ตรงกลางขึ้น เข็มหัวฉีดที่ติดเป็นชุดเดียวกับพลังเยอก็จะยกตัวขึ้นจากบ่าของเข็มหัวฉีด ทำให้น้ำมันเชื้อเพลิงที่มีแรงดันสูง สองร้อยเก้าสิบสี่ ถูกฉีดออกมาในลักษณะเป็นฝอยละออง เพื่อผสมกับอากาศก่อนเข้ากระบอกสูบ สี่ วาล์วควบคุมอากาศวงจรเดินเบา ทำหน้าที่ควบคุมความเร็วรอบเดินเบาของเครื่องยนต์ ผ่านทางชุดวาล์วควบคุมอากาศวงจรเดินเบา โดยควบคุมปริมาณอากาศที่ไหลผ่านวงจรบายพาส เพื่อรักษาความเร็วรอบของเครื่องยนต์ให้ได้ตามกำหนด หนึ่งพันเจ็ดร้อยบวกหนึ่งร้อย รอบต่อนาที หลักการทำงาน เมื่อเปิดสวิตช์กุญแจ กล่องควบคุมการทำงานของเครื่องยนต์ จะสั่งให้มอเตอร์ปรับระยะดึงวาล์วควบคุมอากาศเข้ามาตัวมอเตอร์ และจะทำการตรวจวัดอุณหภูมิของน้ำมันหล่อเย็น เพื่อเลื่อนวาล์วปรับระยะกลับคืนตำแหน่งที่เหมาะสม ซึ่งเพียงพอต่อการสตาร์ทติดของเครื่องยนต์ ขณะที่เครื่องยนต์ทำงาน แต่ยังไม่ถึงอุณหภูมิทำงาน กล่องควบคุมการทำงานของเครื่องยนต์ จะสั่งมอเตอร์ปรับระยะดึงวาล์วควบคุมอากาศ เพื่อที่จะเพิ่มปริมาณอากาศ ทำให้ความเร็วรอบของเครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยบวกลบหนึ่งร้อย รอบต่อนาที เมื่อเครื่องยนต์มีอุณหภูมิสูงขึ้น กล่องควบคุมการทำงานของเครื่องยนต์ จะสั่งวาล์วควบคุมอากาศวงจรเดินเบา คืนกลับตำแหน่งเดิม เพื่อลดปริมาณของอากาศ และควบคุมรอบเดินเบาของเครื่องยนต์ให้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบวกหนึ่งร้อย รอบต่อนาที ห้า หลอดไฟแสดงการทำงานของเครื่องยนต์ เป็นระบบที่ติดตั้งเข้ามาเพื่ออำนวยความสะดวกในการตรวจวิเคราะห์ โดยระบบนี้อยู่ภายในกล่องควบคุมการทำงานของเครื่องยนต์ จะคอยตรวจสอบการทำงานของตัวตรวจจับสัญญาณทุกตัวอยู่ตลอดเวลา เมื่อใดระบบตรวจสอบพบความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับตัวตรวจจับสัญญาณ ก็จะแสดงผลออกมาทางหลอดไฟ ซึ่งติดตั้งอยู่ที่หน้าปัดเรือนไมล์โดยการกระพริบของหลอดไฟ หลักการทำงาน เมื่อเปิดสวิตช์กุญแจไปที่ตำแหน่ง ออน หลอดไฟจะติดขึ้นมา สอง วินาที แล้วดับลง ถ้าระบบตรวจสอบข้อขัดข้องด้วยตัวเอง ตรวจพบความผิดปกติของตัวตรวจจับสัญญาณ หลอดไฟจะกระพริบเป็นรหัสเพื่อแจ้งปัญหาให้ทราบ โดยหลอดไฟจะกระพริบเมื่อสวิตช์กุญแจอยู่ในตำแหน่งออน และความเร็วรอบไม่เกิน สองพันสองร้อย รอบต่อนาที ถ้าเครื่องยนต์มีความเร็วรอบมากกว่าเดิม สองพันสองร้อย รอบต่อนาที หลอดไฟจะติดตลอดเวลา และจะกระพริบอีกครั้งเมื่อความเร็วรอบของเครื่องยนต์ต่ำกว่า สองพันสองร้อย รอบต่อนาที และ หก กล่องควบคุมการทำงานของเครื่องยนต์ ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานทั้งหมดของระบบฉีดน้ำมันเชื้อเพลิง โดยรับสัญญาณต่างๆจากตัวตรวจจับสัญญาณ แล้วนำไปประมวลผล การสั่งจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิง กำหนดจังหวะจุดระเบิด และการตัดต่อ การสั่งจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิง ให้เหมาะสมกับสภาวะการทำงานของเครื่องยนต์ และยังทำหน้าที่ตรวจสอบระบบ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ตลอดเวลาที่เปิดสวิตช์กุญแจ รวมถึงการแสดงข้อมูลปัญหาที่เกิดขึ้นของระบบตรวจสอบความผิดปกติด้วยตัวเองที่หลอดไฟ แสดงการทำงานของเครื่องยนต์บนหน้าปัดเรือนไมล์ ทั้งยังบันทึกข้อมูลปัญหาที่เกิดขึ้นกับระบบ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ด้วย ระบบการตรวจสอบความผิดปกติด้วยตนเอง เป็นระบบที่ติดตั้งเข้ามาเพื่ออำนวยความสะดวกในการตรวจสอบ โดยระบบจะตรวจสอบการทำงานของตัวตรวจจับสัญญาณอยู่ตลอดเวลา และเมื่อใดที่ระบบตรวจพบความผิดปกติเกิดขึ้นกับตัวตรวจจับสัญญาณ ระบบก็จะแสดงผลออกมาทางหลอดไฟ แสดงการทำงานของเครื่องยนต์ที่อยู่บนหน้าปัด โดยหลอดไฟจะกระพริบเป็นรหัสเพื่อแสดงความผิดปกติ ซึ่งรหัสปัญหาแสดงความผิดปกติของระบบฉีดเชื้อเพลิงแบบอิเล็กทรอนิกส์ มีอยู่ด้วยกันสองแบบ คือ หนึ่ง รหัสเดี่ยว เป็นการแสดงรหัสข้อขัดข้องแบบหนึ่ง สัญญาณลักษณะการกระพริบของหลอดไฟ แสดงการทำงานของเครื่องยนต์ จะเป็นการกระพริบสั้น ตามจำนวนครั้งของรหัส ด้วยความถี่ที่เท่ากัน และ สอง รหัสคู่ เป็นการแสดงรหัสข้อขัดข้องแบบสองสัญญาณ ลักษณะการกระพริบของหลอดไฟ แสดงการทำงานของเครื่องยนต์ จะเป็นการกระพริบยาวสั้น ตามจำนวนครั้งของรหัส ด้วยความถี่ที่เท่ากัน วงจรระบบฉีดเชื้อเพลิงแบบอิเล็กทรอนิกส์ โค้ดสีของสายไฟ ในวงจรไฟฟ้าของระบบฉีดเชื้อเพลิงแบบอิเล็กทรอนิกส์ ในรถจักรยานยนต์นั้นมีสายไฟเป็นจำนวนมากรวมอยู่ด้วยกัน และถูกพันเก็บด้วยเทปพันสายไฟ ในการตรวจสอบอุปกรณ์ต่างๆ การตรวจสอบความต่อเนื่องของสายไฟ จึงจำเป็นต้องอ่านวงจรไฟฟ้า และโค้ดสีของสายไฟ เพื่อความสะดวกในการตรวจสอบ